ฝอเนี่ย จะบอกเลยว่าใครที่จะเป็นคนที่ support หรือว่าไม่ support เนี่ย มาดามก็จะดูได้จากอันนี้เลย หนึ่งนะคะ อย่าไปค่ะเปลืองตัวหาใหม่ <laughs> อันนี้คือมาดามอามาดามนิดนะคะ เสนอมานะคะ หาใหม่เนาะ โดย โดยส่วนใหญ่นะ เอมจะเล่าให้ฟัง เวลาที่ฝรั่งมาหา บินมาจากต่างประเทศ เพื่อมาหาเรานะคะ ข้อเสนอสมมุติว่าเขาจะไปลงภูเก็ต ช่วงนี้ส่วนใหญ่คนจะไปกักตัวแล้วไปอยู่ภูเก็ต สถานีที่หนึ่งคือภูเก็ต เขาก็มักจะให้เราอะไปหาเขาอีกที โดยการเสนอว่าเขาจะจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินให้ เขาจะจ่ายค่ารถค่าเดินทางให้ แล้วเขาก็จะจ่าย คือเขาจะดูแลค่ากินอะไรเราด้วย อันนี้คือคือส่วนใหญ่จะเสนอแบบนี้ แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นคนที่ ที่ไม่ค่อยได้มาไทย ไม่ไม่แทบคือมาไทยเฉพาะมาเที่ยว หรือมาไทยเฉพาะแบบเวเคชั่นที่เขาอยากพักผ่อน มาดามกำไรบอกว่าใช่ค่ะ คืออันนี้มาดามต้องดูอีกทีหนึ่งค่ะว่า คือเราคุยกับเขาคลิกไหม หรือว่ามันโอเคแบบ win-win หารกันไหม กรณีที่สองที่ที่บอกว่าแนวแนวนี้ก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วอะที่ไม่จงไม่จ่ายอะไรด้วยนะ เขาอาจจะยังไม่มีเงิน <laughs> แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นกรณีที่เขาอะอยู่ไทยใช้ชีวิตอยู่ไทยมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ มาสักพักหนึ่งแล้วจนรู้จนรู้ว่าผู้หญิงบางคนเนี่ยมาหลอกให้เลี้ยง จริงๆ เพื่อนเอมเนี่ยก็ยังเป็นเลย เพื่อนหมายถึงเพื่อนที่เป็นคนไทยตอนนั้นอยู่กรุงเทพ ก็คือคุยแชทกับฝรั่งนะคะ ตอนนั้นก็แอบเป็นนิสัยนั้นนิดนึงด้วยเนาะคุยแชทกับฝรั่ง แล้วก็นัดเดทนัดเจอ แล้วฝรั่งก็อารมณ์ว่าไม่เคยมาไทย เพื่อนเอมก็พาไปร้านที่อยู่แบบเอ่อแถวเอ็มคอเทียที่เข้าร้านที่แบบว่ามื้อหนึ่งอ่ะจ่ายเป็นหมื่น จ่ายเป็นแสนแขนยังไม่ได้จับนะคะ จ่ายเป็นหมื่นมือยังไม่ได้จับเลย พอกินเสร็จก็คือแยกย้ายได้จับมือเพื่อนเอมแค่เนี้ย สรุปแล้วก็คือมันก็จะมีผู้หญิงที่ไปหลอกกินเฉยๆ หลอกกินข้าว หลอกให้เลี้ยงข้าว ก็จะมีต่างชาติก็จะเข็ดแบบนี้ด้วยเช่นกัน เขาก็เลยเจ็บใจในเรื่องนี้ ก็เลยแบบว่าลองดูเชิงก่อน ว่าเราจะสามารถดูแลตัวเองได้ไหมหรือจ่ายไหม แล้วสุดท้ายเขาอาจจะเปย์เราก็ได้นะคะ มาดามกำไร ซึ่งมันก็คือเหมือนการทดสอบก็มีในแบบนี้ค่ะ มันยังตอบไม่ได้ แต่ว่าถ้าส่วนใหญ่นะ ถ้าเราคุยกันนะคะ มาสักพักหนึ่ง แล้วมันโอเคแผนที่จะเจอกันแล้วแผนที่จะคบกันน่ะ ส่วนใหญ่เลยนะ เขาจะเขาจะเปย์เราเขาจะจ่ายค่าเดินทางจ่ายอะไรให้เราอันนี้เอาจริงๆจริงๆมาดาม เราหมดสิทธิ์ค่ะเพราะว่าเรามีคนดูแลแล้วค่ะมาดามนิดเนาะ ขี้เหนียวหรือเปล่าคะก็มีส่วนนะคะ ฟังแล้วสงสารเขานะ คือมาดามกำไลลองลองตัดสินใจดูแต่ถ้าเรารู้สึกว่าการคุยของเขาและเราอะ เหมือนเขาไม่ได้อะไรเรามากมาย ถ้าสมมุติเป็นเอมเนาะถ้าสมมุติมีฝรั่งนะคะให้เอมไปหาที่ภูเก็ต แล้วก็ไม่ได้เปย์เลย เอมนั้นไม่ไปอยู่แล้วเพราะเอมจะไม่ได้จ่ายเงินอยู่แล้วค่ะ <laughs> เอมนี่จะเป็นประเภทว่าถ้าอยากเจอฉันเนี่ย ต้องมาหาฉันแล้วก็ เปย์ฉันด้วยแต่ว่าถ้าอยากเจอฉัน แล้วให้ฉันเนี่ยเดินทางไปให้ฉันมาจ่ายเองฉันไม่ไป ก็คือไม่ไปค่ะอันนี้เอาตรงๆเลยนะต่อให้จะเป็นเดทแรกก็ไม่ไปยกเว้นว่าผู้ชายคนนั้นนะเอมเคยเจอ แล้วเราเคยไปเดทกันแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบมากเราคลั่งรักเขามากเราชอบเขาเขาหล่อเขาดูดีอะไรประมาณนี้เขาหล่อเขาหล่อโอเคไป นะคะถ้าชอบคือเอมไป แต่ว่าถ้าเอมไม่ได้รู้สึกอะไรเยอะ ไม่ไปค่ะ ก็จะไม่ไปเนี่ยต่างจังหวัดก็คืออาสมมติเอมอยู่นครพนมอุดรเนี่ยยังจะไปหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเพราะว่าขี้เกียจขับรถไป เนาะถ้าไกลนะเอมจะไม่ไปนะมาดามมาดามกำไลลอง ลองวิเคราะห์ดู ในลักษณะการคุยว่า คือเราจะรู้แหละเราจะรู้สึกได้เองว่าการคุยเนี่ย คืออยากจะเดทเราจริงๆหรือว่าอารมณ์ว่า ยังก้ำกึ่งอยู่ว่า ลองดูก่อนว่าถ้าไม่คลิกก็เป็นเพื่อน แต่แต่คุยเป็นเพื่อนไว้ก่อนยังไม่ต้องใส่ความหวังเยอะ อันนี้ก็จะมีผู้ชายประเภทนี้ด้วยนะคะคือการคุยเนี่ย ยังไม่ต้องคุยเป็นแฟนเพราะว่ายังไม่ได้ให้ความหวังผู้หญิงยังไม่ได้บอกว่าจะบังคับหรือว่าคบเป็นแฟนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขากลัวว่าเวลาที่คุยกันแล้วอะเวลาที่มาเจอตัวจริงเรียลไลฟ์แล้วเนี่ย มันอาจจะไม่คลิก เขาก็เลยจะไม่คาดหวังเยอะ นะคะแต่ ถามว่าให้จ่ายเองรับผิดชอบเองนี้ คือจริงๆแล้วฝรั่งเขาก็จะทำอย่างนี้เหมือนกันนะคะ บางประเทศอ่ะอย่างฟินแลนด์อ่ะเพื่อนเอมเล่าให้ฟังเนาะ เวลาแต่งงานเนี่ย ผู้หญิงอ่ะจะต้องเป็นคนจ่าย เอาจริงๆ ถ้าสมมติว่าจัดงานแต่งงานแล้วผู้ชายให้สินสอดนะคะ ในงานเลี้ยงนั้นนะ เราจะต้องเป็นคนจ่ายงานเลี้ยงนั้นนะคะ เราอาจจะเป็นคนที่คล้ายๆเหมือนอินเดียของผู้ชายแต่งงาน ผู้หญิงต้องจ่ายค่ะ จริงๆ บางวัฒนธรรมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใช่ค่ะ ห้าสิบห้าสิบ ไว้ก่อน มาดามนิดบอก ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้แหละ มาดามกำไล ถ้า ถ้าเขายังไม่ ไม่แน่ใจ ยังไม่กล้าที่จะพูดว่าเป็นแฟน คือดูเชิงก่อนน่ะ ก็จะแนวแนวนี้ แต่ถ้าเราคุยแล้วเขารู้สึกก็โอเค เป็นสุภาพบุรุษนะ หรือว่าถ้าเราไม่มาย เราอยากไปเที่ยวด้วย เรามีเงิน ก็ไปได้ค่ะ ไปได้ อันนี้ไม่ซีเรียส เพราะว่าอะไรรู้ไหม การที่ใครสักคนหนึ่งเนาะ ที่เราคุยมานานนะคะ ส่วนใหญ่แล้วอะ เราก็อยากเจอเขาแหละ เอาตรงๆ เราก็อยากเจอกับคนที่เราคุยแหละ ถ้าสมมุติเอมคุยกับใครสักคนหนึ่งมาหนึ่งปี หรือหกเจ็ดเดือน คุยกันสม่ำเสมอเนี่ย แล้วเขามาเนี่ยค่ะ อ่ะเราก็อยากจะเจอว่า เออจริงๆแล้วอ่ะตัวจริงมันเป็นยังไง ถ้าเราไปเจอก็ไม่ได้เสียหายอะไร เหมือนกับเออเราไปเที่ยว แต่ว่าถ้าเรายัง ถ้าเราอ่ะ ถ้าเราก็คือไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ก็ตัดสินใจไม่ไปเลยค่ะ หล่อไหมคะ ถ้าหล่อตัดสินใจเลยค่ะ <laughs> มาดามนิดบอกเนาะ ถ้าหล่อเอ็มก็ไปค่ะ <laughs> ทุกคนค่ะ ถ้าหล่อก็ไป หล่อแบบโดนใจ คือหุ่นออกกำลังกาย มีกล้ามดูดี มีซิกแพค ไปค่ะ ไปเจอ ไปเจอไปถ่ายรูปนะคะ อย่างน้อยก็จะแบบรู้สึกดี นั่งจ้องหน้าก็ยิ้มก็มีความสุขแล้วนะคะ ถ้าหล่อเนี่ยก็ไปนะคะ ล้อเล่นนะคะ มาดามแต่จริงๆก็จะประมาณนั้นแหละเนาะ เพราะฉะนั้นลองลองคิดดูนะคะ เขาอยู่ เขาอยู่จังหวัดไหนคะมาดาม เขาถามว่าค่ารถแท็กซี่ไปพัทยาเท่าไหร่ พี่บอกเขาว่าประมาณพันห้าแต่ให้นั่งรถทัวร์ไปพบเขา อืม เขามาจากยุโรปไหมคะ ถ้า ถ้าเป็นผู้ชายที่อยู่โซนยุโรปอะ บอกตรงๆนะคะ เขาก็จะค่อนข้างที่วางแผนเรื่องการเงินดีมาก มา มาดามกำไรต้องเข้าใจก่อนว่า ฮันแน่โค้ชนะคะ คิดเหมือนกันเลยนะคะ <laughs> มาดามนิดเนาะ เอ็มก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะเนาะ เป็นฝรั่งเศส อืม ถ้าเป็นโซนนี้นะคะ ยุโรปเนี่ย เอ็มบอกตรงๆเลยว่าเขาจะไม่ค่อยเหมือนคนอเมริกา เขาจะค่อนข้างที่จะ วางแผนในการใช้เงิน เขาจะคำนวณแล้วค่ะว่าเวลาที่เขามาไทยเนี่ย กี่วันเนี่ย วันหนึ่งๆเขาต้องใช้เท่าไหร่ จริงๆนะ คือบางทีมันก็โอเคสำหรับเขา ถ้าสมมุติว่า เรา นั่งรถไป แบบนั้นเลยพันห้า ขากลับก็พันห้า เขาอาจจะดูเราก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าไปจากรถตู้เนี่ย มันก็จะใช้เวลาแบบสองชั่วโมงถูกไหมคะ ก็แสดงว่าเขาอะ ไม่รู้ไม่อยากเดา แต่เขาก็น่าจะเคยมาที่ไทยบ่อย หรือเปล่า นะคะ เดาเอา ลองดูค่ะมาดาม ถ้าอยากเจอ แต่โซนยุโรปอะวางแผนเรื่องการจัดการเงินดี แล้วก็มัธยัสถ์ประหยัด มาก <laughs> ก็เลยถึงบอกว่าโอ้ไม่เปย์ไม่เปย์ก็เลยไม่ได้แปลกใจ แต่ถ้าเป็นหนุ่มที่มาจากโซนอเมริกา เขาอะก็จะเปย์มาดาม ส่วนใหญ่นะ เปย์จริงๆ เปย์ส่วนใหญ่ถ้าโซนนั้นนะคะ แต่ยุโรปเนี่ย วางแผนเป็น step เลย วางงบเลย คือคือจริงๆมันก็ถูกของเขานะคะ เป็นคนที่มีระเบียบในเรื่องการเงิน ก็ถูกของเขา เนาะมันก็โอเค แต่ว่า บางคนเขาก็อยากจะดูเชิงแล้วก็ดูเรานี่แหละ ด้วยเช่นกันนะคะ มาดาม ลองดู ถ้าถ้ามาดามอยู่กรุงเทพอะมาดามไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วเราไปพัทยา ก็ได้อยู่นะ เพราะว่ามันนั่งรถจากกรุงเทพไปพัทยาสองชั่วโมง ค่ารถเท่าไหร่ละคะตอนนี้ ไม่รู้ แต่ว่าไม่น่าจะเกินสองร้อยอะเอมว่า พี่เคยเจอเขาแล้วเมื่อเดือนพฤศจิกา ไม่ work ค่ะ อืม ถ้าไม่ work ก็แม่ไม่ไปดีกว่าค่ะมาดาม จริงๆนะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะคุย สร้างความสัมพันธ์เป็นเพื่อน เอาเป็นเพื่อนเหมือนเหมือนมีเพื่อนต่างชาติไว้คุย อันเนี้ยได้ แต่ถ้าเรารู้ว่ามันไม่ work ละ ในการมีแฟนหรือการจะเป็นแฟนนะคะ ถ้าเป็นเอมอะเอมก็จะไม่ไปแล้ว ไปแล้วมันก็เหนื่อย เดินทางเหนื่อยนะ แล้วก็โควิดด้วย เสี่ยงต่อโควิดเดี๋ยวเป็นแบบโอไมครอน นะคะ แล้วกลับมาอีก เนาะไม่ค่ะ <laughs> ขึ้นเครื่องอย่างเดียวมาดามนิดบอกว่ามาดามนิดค่ะจะต้องนั่งเครื่องจากไหนคะไปลงพัทยาเนาะเพราะเราแต่งหน้าอย่างสวยงามเนาะเวลานั่งรถตู้ก็จะแบบว่า คือไม่ชอบนั่งรถอย่างเดียวรู้อะไรไหมคะคือปวดเยี่ยวปวดเยี่ยวไม่รู้ว่าจะเข้าห้องน้ำยังไงแล้วมันก็นาน อันเนี้ยคือไม่ค่อยชอบแต่ว่าเครื่องบินมันก็จะแบบว่าดูดีหน่อยเนาะสวัสดีค่ะเพิ่งเข้ามาค่ะพี่อุ้ยสวัสดีค่ะนะคะพี่อุ้ยมาแล้วคือตอนนี้เอมก็ใกล้จะไปแล้วค่ะ <laughs> มาดามมาดามกำไลลองคิดดูอีกทีนึง เนาะ แต่สำหรับเอมนี่ไม่ work เอมก็ไม่ไปละไม่ work คือไม่คุย นะคะนั่งเครื่องเร็วดีค่ะนั่งเครื่องนี้ต้องไปนู่นแหละต้องไปจากไหนคะต้องไปจากภูเก็ตไหมไปไปบินไปภูเก็ตก่อนรอบนึงไม่แน่ใจว่าภูเก็ตลงพัทยามีไหมอ่า สนามบินอู่ตะเภาไหมคะ <laughs> เราต้องไปลงตรงนั้นใช่ไหมคะ หรือว่ามาจากอุดรไปลงอู่ตะเภาใหม่ก็ได้อย่างนี้ อันนี้ก็จะแบบว่าเป็นการนั่งเครื่องนะคะ นั่งเครื่องมันก็จะได้วิวแบบดีๆ อยู่นิดนึงเนาะในการเดินทางนะคะ ตอนนี้เสียงก็จะเริ่มไม่ไหวแล้วนะคะมาดาม โอเคนะคะมาดาม เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้เนาะ มาดามสามารถสอบถามได้ว่าจะทำยังไง ซึ่งถ้าสมมติการไปเดทเนี่ย ครั้งแรกเลยนะ เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะกับฝรั่งนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ไม่ต้องคาดหวังเยอะ เวลาที่เราคาดหวังเยอะ เราจะไม่เป็นตัวของตัวเอง เราขึ้นเครื่องไปอุดร <laughs> แล้วเราก็จากอุดรไปลงสถาเอ่อสนามบินอู่ตะเภาใช่ไหมคะ แล้วเราก็สุดท้ายเราก็ได้นั่งรถอะไรนะ รถสองแถวเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าพัทยาเหนือหรือพัทยาใต้เนาะ <laughs> นะคะ มาดาม โอเคนะคะ มาดาม เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีวันถัดไปเนาะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ มาดาม ต่อไปนี้เราก็จะได้เจอกันบ่อยๆ หลายคนถามว่า มาดามค่ะ หายสาบไปแล้วเหรอคะ สรุปว่าเดือนหนึ่งนี่จะไลฟ์ครั้งหนึ่งใช่ไหม อะไรประมาณนี้ นับรวมกันแล้วนี่หายไปแบบ สามสี่ เดือนเลยนะคะ เอมต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ เพราะว่าเอมเนี่ยไปเรียน จริงๆแล้วไม่ได้มีใครถามหรอกเรื่องนี้ แต่ว่าอยากบอกให้ทุกคนรู้ว่าหายไปไหนนะคะ โค้ชไปเรียนค่ะทุกคน ก็เลยแบบว่าช่วงนี้ก็เลยหายไปนิดนึงเนาะ แต่หลังจากนี้ก็จะได้มาเจอทุกคนบ่อยๆนะคะ ได้มาแชร์ประสบการณ์นะ ขอบคุณมากๆนะคะ ยินดีค่ะมาดาม เพราะช่วงนี้อ่ะ แฟนหลายๆคนน่ะ ก็เริ่มทยอยเข้ามาไทยแล้ว หลายๆคนก็ เออคือทุกคนรู้ไหม นี่จะไปแล้วก็ยังไม่ไป ว่าคนไทยอ่ะ อยู่ที่ดูไบอ่ะ เยอะมาก <laughs> เกี่ยวอะไรคะ เดี๋ยวทิ้งไว้ ทิ้งเป็นปริศนาไว้แค่นี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันวันถัดไปนะคะ ขอบคุณมาดามทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยว พรุ่งนี้จะเอาเว็บที่ ใช่ค่ะ จะมีที่ปรึกษาดีค่ะ พรุ่งนี้นะคะ เอมจะเอาเว็บที่ดีๆมาฝากทุกคน เว็บดีๆ คืออะไรรู้ไหมว่า ฝออ่ะ ที่อยู่ในเว็บนั้นนะคะ ที่เอมไปสำรวจมาแล้ว จะเป็นฝอที่แทบจะไม่เคยเนี่ย คุณอีริกก็มาแอบฟัง Hello Say hello คุณอีริกฟังรู้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าคุณอีริกนี่เป็น เอฟ ซี ของเอมนะคะ แล้วก็กดใจมาเลยนะ คุณอีริกเนาะนะคะ คือมันจะมีเว็บหนึ่งนะคะ ที่เป็นเว็บที่สาวไทยอ่ะ น้อยมาก เพราะเอมเข้าไปแล้วเอมก็แบบถาม ถามสุ่มประมาณสักแบบห้าสิบหกสิบคนน่ะ เขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสาวฟิลิปปินส์ซึ่งเว็บนี้อ่ะจะเป็นผู้ชายที่เขาเรียกว่า quality มีคุณภาพ คับแก้ว คับจอนะคะเป็นผู้ชายที่มีคุณภาพผู้ชายที่ ไม่ค่อยได้มาไทยบ่อยๆ หรือว่าแทบจะไม่ได้คุยกับคนไทยเนี่ย ก็จะอยู่ในเว็บไซต์นี้แล้วการประสบความสำเร็จในการหาแฟนในเว็บไซต์นี้นะ มันก็จะค่อนข้าง work แล้วผู้ชายที่อยู่ในเว็บไซต์นี้นะคะจะเป็นเกรดที่ดีอะเกรดพรีเมียม คือไม่ใช่เกรดที่แบบว่าที่ทุกคนเจอที่เข้าไปแบบไทยคิวปิดไทยเฟรนลี่อะ ไม่ใช่เกรดนั้นแต่จะเป็นประเทศที่แบบ ที่เราหาได้ยากในเว็บเหล่านี้ที่เราเราจะเจอผู้ชายกลุ่มนี้อะค่ะเดี๋ยวจะเอามาบอกพรุ่งนี้ ทำไมไม่บอกวันนี้ล่ะคะ วันนี้นะคะสามทุ่มแล้วทุกคนเสียงเริ่มหายแล้วแต่ว่าบอกทิ้งท้ายว่าเดี๋ยวเอามาบอกคือดีมาก ดีมากเพราะเอมไปสำรวจละ สำรวจแล้วดู work แล้วเป็นผู้ชายที่มารยาทดี ด้วยอยู่ในเว็บนี้ซึ่งในเว็บนี้น่ะจะไม่ค่อยได้มีพวกที่ พูดง่ายๆคือผู้หญิงคนไทยนะน้อย ถามทุกคนก็จะตอบน้อยแล้วทุกคนจะบอกว่า ส่วนใหญ่จะเป็นสาวฟิลิปปินส์ที่ใช้เว็บไซต์นี้เพราะว่าเอมเนี่ยเป็นผู้หญิงไทยแล้วโผล่ไปไงคะเขาก็บอกว่าถ้าเทียบกันแล้วสาวฟิลิปปินส์กับสาวไทยเนี่ย เขากับสาวที่อยู่อันนี้นะ เขาชอบสาวไทยมากกว่าเพราะว่าเคยเจอขอทราบบ้างค่ะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาบอกแล้วจะมาบอกรายละเอียดนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาบอกรายละเอียดแต่บอกว่า เขาชอบสาวไทยมากกว่าเพราะว่าหนึ่งสาวไทยอ่ะคือยิ้มเก่งแล้วก็สนุก อยู่แล้วรู้สึกอารมณ์ดีแต่สาวฟิลิปปินส์นี่ก็เป็นสาวที่เก่งนะภาษาอังกฤษเขาเก่งมากนะคะเขาก็จะ speak English ได้ดีมากแต่เขาก็จะมีความห้าวหาญแล้วก็มีความมั่นใจ แล้วก็มันคือไม่ค่อยอ่อนหวานเหมือนกับโซนเราเท่าไหร่เขาก็เลยอยากจะ ทองใบค่ะ <laughs> น้องขอบคุณมากขอบคุณค่ะนะคะมาดามทองใบเขาบอกว่าเขาก็เลยชอบผู้หญิงแถบไทย แถบเนี้ยมากกว่าเพราะว่าในเว็บนั้นน่ะไม่ค่อยมีคนไทย มีแต่น้อยไม่ค่อยเยอะค่ะเดี๋ยวจะเอามาบอกนะคะเพราะว่าอุตส่าห์ไปเรียนนี่ก็แบบว่าไปสำรวจมาเนาะสำรวจเสาะๆให้มาดามเผื่อมีใครจะได้เจอคู่ในนั้นบ้างนะคะแต่สำรวจดูแล้วผู้ชายเกรดดีแล้วก็เป็นผู้ชายที่ดีช่วงอายุผู้ชายจะอยู่ราวๆสามสิบห้า สามสิบเนี่ยมีแบบกระปิดกระปอยนิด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 แต่ว่าเยอะที่สุดจะอยู่ช่วงอัพประมาณสักสามสี่สิบอะ จะอยู่ในผู้ชายเกรดนั้นค่ะสี่สิบแต่ว่าจะเป็นผู้ชายที่ อายุเยอะ แต่ แต่เป็นคนที่ดูแลตัวเอง เป็นผู้ชายผู้ดี พูดง่ายๆ จริงๆนะ ไม่ได้พูดโกหก น้องน่ารักนะคะ ติดตามอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ มาดามทองใบ ขอบคุณนะคะ thank you so much นะคะ คุณอีริกนะคะ เราเจอกัน เอฟ ซี อีริก เอฟ ซี อีริก นี่ไม่รู้เลยนะคะว่าคุณอีริกเนี่ยอยู่ประเทศไหนนะคะ คือคุณอีริกนี่คือเป็น เอฟ ซี ตามมานานมากนะคะ โอเคนะคะทุกคน มีหนุ่มคนนึงนะ ส่ง inbox มาหาเอม ประเทศอะไรไม่รู้อ่ะ เขาบอกว่า เออคุณสามารถหาแฟนที่เป็นคนไทยให้ฉันได้จริงๆไหม คือเอมก็เลยถามเขาไปว่า คือคือถามข้อมูลเกี่ยวกับเขา คือตอนนี้เอมก็คือไม่ได้ไปไปถามเขาอีกเลย <laughs> เพราะว่าเอมไม่ได้ไปตอบ ใครที่แบบสั่งหยกนะคะ จองเรื่องหยกหรืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเอมดูให้อีกทีนึงนะคะ มาดาม เพราะว่าช่วงนี้อ่ะเอมต้องขออภัยทุกคนเลยว่า คือเอมแทบไม่ค่อยได้ว่างมาไลฟ์แล้วก็ติดเรียนนะคะ พี่อยู่สวีเดนค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ มาดามทองใบอยู่สวีเดนยินดีนะคะ จริงๆเอมต้องบอกว่ามาดามทองใบค่ะช่วยเหลือเอมด้วยนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะพี่บอกว่าอุ้ยเอมยินดีไม่ใช่นะคะ มาดามโค้ชพักผ่อนได้แล้วนะคะ เหนื่อยแทน โอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาบอกเว็บนี้ ทุกคนถ้าเอมมาไลฟ์เนาะถ้าลืมอย่าลืมเตือนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเตรียมข้อมูลมาบอกทุกคนเนาะ มาบอกหลังวาเลนไทน์เพราะว่ายังไงวาเลนไทน์ก็ไม่ทันอยู่แล้วนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ